มัลเบอรี่ครับ มัลเบอรี่หรือว่าหม่อน ตัดแต่งแล้วก็เข้าลวดไว้น่าจะเกือบเดือนแล้วครับ ผมรวดเร็วมากเลย แล้วก็กิ่งยืดไปเร็วมาก ก็ต้องตัดออกก่อนนะครับ ลิดใบออกก่อนเลยนี่นะฮะ อ่า นี่นะ เออ กิ่งล่างนี้เอาออกก่อนเลยครับ ลวดที่เข้าไว้มันอมไปหมดแล้วนะ ลองดูนะเนี่ย มันอมไปหมดแล้ว เห็นไหม เข้าไปลึกเลย เดี๋ยวจะเอาลวดนี้ออก กิ่งนี้มันมันไม่แตกยอดแล้วครับ น่าจะเอาออกไปก่อนเลย คือตอนที่ตัดทดกิ่งก็กลัวกิ่งมันแห้งก็เลยเอาถุงคลุมไว้ครับ ถุงคลุมไว้ก็ไม่รอดจริงๆ <laughs> ทำบอนไซทำต้นไม้ก็บางทีก็รอด บางทีก็ไม่รอด บางทีก็กิ่งก็แตกออกมา บางทีก็ไม่ออกมา พอไม่ออกมาเราก็ต้องแก้ไป ก่อนอื่นลิดใบออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นโครงสร้างของมันนะ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องลิดใบออกก่อนนะครับ ทำบอนไซนี่ต้องให้เห็นโครงสร้างของกิ่ง แล้วก็การลิดใบบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ใบที่มันออกมาใหม่นี่มันมันเล็กลง กิ่งก็เหมือนกัน กิ่งถ้ามันยืดไปเราก็ตัดออก เนี่ยตัดออกเลย เพราะนี่มันกำลังจะออกลูกด้วยนะ นี่เป็นลูกแบบเขียวๆแดงๆออกมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยคือเห็นโครงสร้างนะ พอเราลิดใบออกไปมันก็จะเห็นโครงสร้างนะครับ ตรงนี้น่าจะเอาออกไปเลยนะครับ เอาสั้นๆเลย เพราะว่ากิ่งมันใหญ่แล้ว นี่ เห็นไหม <laughs> ตรงไหนอีกอ่ะ นี่ นี่ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลวดออก เพราะว่ามันอมลวดแล้ว พันไว้น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะ มันน่าจะอยู่แล้วครับ กิ่งน่าจะอยู่แล้ว เดือนหนึ่ง เพราะว่ามันอมลวดแล้วเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยดูรอย รอยลวดนะครับ อ่า นี่ เนี่ย ดูนะ ตรงนี้ต้องแต่งกันใหม่แล้ว แต่เท่านี้ก็ถือว่าได้โครงสร้างพอสมควรครับ บางคนถ้าเอาไปทำต่อก็ตัดตรงนี้ออกก็ได้ครับ นี่ ตัดตรงนี้ออก อ่า ก็จะได้โครงสร้างอีกแบบหนึ่ง ตัดตรงนี้ออกทำซากก็ได้ครับ ตรงนี้ต้องใช้ครีมปากนกแก้วนะ ตัดออกครับ โอเค ตัดเสร็จก็ต้องใส่ยาทาแผล ยาทาแผลไม้นี่ครับ แปะไว้นะครับ อ่ะ ได้แล้ว อ่า ตัวนี้ก็เอาออกได้แล้วครับ เรายึดไว้ตอน ตอนเราเอามาชำ ตอนเราจัดราก เรายึดไว้เฉย ตัวนี้ได้ทรงแล้ว นี่เรียบร้อยครับ อ่าบอนไซมัลเบอรี่ นี่กำลังออกลูก กำลังออกลูกนี่เห็นไหม นี่กำลังออกลูกนะครับเรียบร้อยขอบคุณที่รับชมนะครับเอาให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะ ดูแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ